ดิฉันไม่เคยกดติดตามอะไร ช่องของนางแตนนะคะ แต่มันก็จะขึ้นฟีดมาอย่างเงี้ย ก็เลยเข้าไปดู ก็มีการแขวนคอมเมนต์อันนึง แล้วก็ตอบแบบเปรี้ยวๆอะไรทำนองนี้ คือเขามีการติงเรื่อง เอ ไอ นะคะ ดิฉันมั่นใจว่าไม่ใช่ตัวเถิกเองที่เป็นคนตอบ น่าจะเป็นแอดมิน เพราะว่าลูกสาวย่าชินี่ก็แสบไม่เบานะคะ ปากคอไม่เบาทีเดียวเชียวอีอ้วนเนี่ยนะ บอกเลยปากคอไม่เบา ปากคอไม่เบาแต่ไม่พัฒนาความรู้ทางภาษาไทยอะไรเลย จริงๆค่ะ เขียนผิดเขียนถูกอยู่ตลอดเวลา ไอ้ค่าไอ้ค่าเนี่ยใช้ไม่เป็นไม่เคยเช็ค แล้วไม่คิดบ้างว่าตัวเองเป็นหน้าเป็นตา คนจะเห็นก็จะบอกว่าเออช่างมันเถอะ เพราะอีเถิกมันเป็นแค่สาวโรงงาน ความรู้มันต่ำมันก็เลยเขียนผิดผิดถูกถูก มีคนที่รู้ต่ำกว่านี้แต่เขาก็เรียนรู้ แก้ไขพยายามเช็คพยายามหานะคะ นี่ทำปากเก่งแต่ความรู้แม่งส้นตีนมากเลยนะ แอดมินคนไหนเป็นคนเขียนอันนี้นะ บอกด้วยว่าดิฉันด่า เก่งแต่ปาก อย่างอื่นไม่พัฒนาไม่พัฒนาจิตใจไม่พัฒนาสมองที่เขาเตือนเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องจริง เพราะว่าอีเถิกใช้ทุกอย่าง แล้วก็หลงเพ้อไปว่าอุ้ยลูกกูหล่อผัวกูหล่ออุ้ยนู่นอุ้ยนี่ ต่อไปบางทีตื่นขึ้นมาไปส่องกระจกอาจจะตกใจว่าเฮ้ยอีเหียกนี่ใครวะ เพราะลูกกูเวลากูเอาลงเนี่ยในคลิปในอะไรที่เห็นอุ้ยกูสวยสวยลูกกูก็ล้อหล่อ เนี่ยลองดูอันนี้ค่ะ ถ้าไม่โพสต์อยู่ในช่องของนางแม่เราจะรู้เหรอคะว่าเนี่ยไอ้สองรูปนี้เป็นลูกชายเขา ไม่มีทางเลยค่ะ เพราะมันถูกแต่งเพราะมันถูกเปลี่ยนแปลงเพราะมันยอมรับความจริงกันบ้าง เล่นไอ้ครั้งคราวเนี่ยมันได้อยู่แต่เล่นทุกครั้งลงรูปทีไรก็จะต้องทำให้มันหล่อลงคลิปทีไรก็ต้องทำให้มันหล่อ ตัวจริงลูกคุณไม่ได้ขี้เหร่ ก็หน้าตาดีใช้ได้แต่ไม่ได้ถึงขนาดนี้อยู่กับความจริงบ้าง คนที่เขาคอมเมนต์เขาก็พูดถูกอยู่กับความจริงบ้างไม่งั้นตัวคุณจะไม่ยอมรับความจริงอะไรเลยผัวเดินเข้าลานประหารจะยอมรับได้ไหม ก็จะหาว่าคนนั้นคนนี้กลั่นแกล้งคนนั้นคนนี้ใส่ร้ายอยู่ตลอดไป รับความจริงบ้างถ้าคุณไม่รับความจริงคุณไม่มีทางแก้ปัญหาได้เลยในชีวิต ยกตัวอย่างอันนี้นะคะ ใช้ เอ ไอ ใช้แอปใช้โน่นใช้นี่เป็นใช้โซเชียลเป็น กดเข้าไปดูหน่อยว่ารถเมล์เขียนยังไงสะกดยังไง กดเข้าไปดูหน่อย คุณเป็นแอดมินคุณเป็นหน้าเป็นตาของไอ้ตัวที่คุณเล่นแทนอยู่เนี่ยอย่าให้เขามองว่าอ๋อมันเป็นแค่สาวโรงงานมันกระจอกมันไม่มีความรู้มันเขียนหนังสือคำง่ายๆอะไรพวกนี้ก็ผิดไปหมด ถ้าคิดจะปากดีปากแจ๋วแล้วก็เพิ่มเติมความรู้ให้ตัวเองด้วย จะได้ไม่ต้องโดนเขาสวนว่าเก่งแต่ปาก ปัญญาสมองไม่มี อันนี้เห็นไหมคะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของความน่ากลัวในการใช้ สมองกลทั้งหลาย ใครเห็นภาพนี้ก็จะรู้ทันทีว่านี่เป็นภาพที่ เอ ไอ ทำขึ้นมาสร้างขึ้นมา ภาพด้านหน้าขอบทุกอย่างคมหมดภาพด้านหลัง มันเบลอเบลอฟลูฟลูไปหมดเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือว่า มีแต่ธงชาติไทยเท่านั้นเหรอ ถ้าเป็นการจัดอะไรอย่างนี้มันควรจะมีธงชาติของ เอ่อ ภูฏานมาให้เห็นบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไอ้คนที่เล่นก็ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง พอเห็นว่าเขาเป็นกษัตริย์ ประเทศอื่นก็ไม่เคารพเขาเลยหรือ ให้เกียรติเขาบ้างสิ ไอ้คนที่ทำอย่างนี้นะคะไม่หวังดีกับคุณกันหรอก ไม่น่าจะเป็นแฟนคลับ เพราะแฟนคลับของคุณกันคงไม่ทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นการเล่นอะไรที่มันโสโครกโสโครกเนี่ยอย่าทำเลยนะคะ แล้วคนที่ ดูข่าวเสพข่าวเนี่ยก็ให้ตั้งสติบ้าง หลายอย่างใช้ เอ ไอ ถ้าทำเพื่อสนุกสนุกไอ้อย่างภาพแมวใส่ร้ายหมาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มองออกนะคะ แต่พอมันเยอะมากขึ้นมันก็รู้สึกมันเฝือ มันดอกจำปานะ มันเหมือนเพลงดอกจำปามันเฝือ เพราะฉะนั้นเราคนเราต้อง ระมัดระวัง ต้องดูให้ดีๆ หัดจับสังเกตอย่าเชื่อในภาพที่ตัวเองเห็น อย่าเชื่อในคำพูดที่เขาพูดพูดอะไรมา ให้มองด้วยว่าไอ้คนทำคนอะไรเนี่ยมันเป็นยังไง เหมือนอย่างไอ้คำพูดของไอ้ไหลคำพูดของบุมน้อยคำพูดของไอ้ขาหมู เราจะเชื่อได้มากแค่ไหน อย่าฟังแล้วเชื่อไปเลย คิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะกันด้วยค่ะ ออกมาดิ้น เอาออกมาดิ้น อาเลลูยา โอ้ลาลา อาเลลูยา โอ้ลาลา อาเลลูยา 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 เอาออกมาดิ้น อาเลลูยา โอ้ลาลา อาเลลูยา อาเลลูยา เอาออกมาดิ้น อาเลลูยา โอ้ลาลา อาเลลูยา อาเลลูยา